สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปส่งมอบรถลูกค้าให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงไปติดตามพิธีการการมอบรถกันบ๊ายบาย ครับแล้ววันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เรามาส่งมอบรถคุณลูกค้ากันถึงที่ทำงานเลยนะครับ วันนี้เบียร์ก็ยืนอยู่กับคุณพ่อไพบูลย์ครับ สวัสดีครับพ่อไพบูลย์คุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับรถสวยไหม
ก็โอเคนะ เพราะว่าก็ชอบแหละไปซื้อก็สวยนั่นแหละ
สวยเนาะแล้วพ่อทำเรื่องนานไหมครับ
ทำแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ไปที่เต็นท์รถแป๊บเดียว
ไปที่เต็นท์รถแป๊บเดียวเนาะเห็นชุดแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ คุณพ่ออาชีพรปภหรือผู้รักษาความปลอดภัยนะครับ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากใช่ไหมครับคุณพ่อคุณพ่อทำเรื่องกี่วันครับพ่อ
ทำเรื่องที่ว่าไปเซ็นเอกสารก็วันเดียวแป๊บเดียว
วันเดียวแป๊บเดียวเนาะการบริการของทางร้านเราเป็นยังไงบ้างครับพ่อ
สุดยอดครับ
สุดยอดยังไงเบียร์ก็ขอบคุณพ่อมากนะครับ ที่ไว้ใจออกรถกับทางร้านเรานะครับ แล้วก็ถ้ามีลูกค้าท่านใดสนใจรถเนาะหรือเพื่อนๆของพ่อสนใจรถแนะนำไปที่ร้านเบียร์ได้เบียร์มีค่าตอบแทนให้นะครับพ่อยังไงนะครับ
ครับ ครับครับ
ถ้าอยากได้รถยนต์มือสองคุณภาพดีๆแบบเนี้ยแบบพ่อไพบูลย์ไปไว้ใช้งานเนาะทักมาที่เพจด้านล่างของเราได้เลยหรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0635257577 นะครับ วันนี้เบียร์กับพ่อไพบูลย์ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ